สวัสดีค่ะ วันนี้เอมี่ไปตลาดไทมา
ไปซื้ออะไรคะ
ผลไม้
ผลไม้มีอะไรมั่งเดี๋ยวโชว์ให้แม่ดูหน่อยสิคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย
ทุเรียน
ทุเรียน โอเค ก็ประมาณนี้นะคะเขายกให้แต่ทุเรียน ส้มโอ ฝรั่งกิมจู แล้วก็ลำไย ลำไยได้มา2ถุง ถุงละ3กิโล ทั้งหมดนี้6กิโล2ถุง แก้วมังกร แก้วมังกรกี่กิโลนะยา แก้วมังกร5โลถุงนี้5โล นี่มะขามหวาน มะขามหวานกี่กิโลไม่รู้ แต่รู้ว่าถุงนี้100 100 บาท นี่สับปะรด2ลูก โลละ20 บาท 5โล2ลูกนี้100 บาท ได้ทุเรียนมา2ลูก ลูกน้อยๆ500 กว่าบาท2ลูกนี้ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นส้มโอ ปอก มาแล้ว ลูกละ70 บาท ส้มโอสีชมพู โหหวานไหม หวานหวานหวาน ชิมแล้วค่ะ จากตลาดไทย โอ้โห ส้มโอจาก ตลาดไทย ค่ะ มันก็เป็นผลไม้ที่ ไปซื้อมาจาก ตลาดไทย ไหนๆกลับไทยสักทีหนึ่งเราก็ซื้อเต็มที่เลย แล้วก็หลากหลายอย่าง เราไว้เก็บไว้กินหลายๆวัน เดี๋ยวถ้าหมดเราก็ไปซื้อใหม่ เพราะว่า อยู่ไม่ไกลตลาดไทยอยู่ไม่ไกลจากบ้าน หลานสาว กินได้เต็มที่ วันนี้ซื้อมาหลายอย่าง แล้วก็ทยอยทยอยรับประทานไปให้หายอยาก เพราะว่าอยู่ฝรั่งเศส ผลไม้เหล่านี้แพงมาก มาซื้อที่นี่ทั้งหมดที่ซื้อมานี่แค่ 1,260 บาทนะคะ ก็ กินได้เป็นอาทิตย์ แล้วก็ได้กินของที่ชอบด้วยมีทุเรียนด้วยมีลำไยมีหลากหลายอย่างกินซื้อที่ซื้อมานี่มีแต่ของชอบๆแก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝรั่งกิมจูหายากมาก เดี๋ยวขออนุญาตรับทานก่อนนะคะ ผลไม้จากตลาดไทย ค่ะสวัสดีค่ะ
กินทั้งวัน
ลำไย